ดูสิครับ บ้านนอกดีไหม เอ่อวิ่งเข้าป่าเข้าดง <laughs> จะไปแข่งขัน เออสนามแข่งไม่รู้อยู่ไหนนะครับ เห็นไหมครับบรรยากาศข้างทางนะครับการเดินทาง นี่ครับ ตอนนี้เข้า <coughs> เข้าเขตอำเภอโพนทองแล้วนะครับนะแต่ ยังไม่รู้ว่า อ่าโรงเรียนบ้านหนองเวียงแขนี่อยู่ไหนนะครับ โอเคครับ นะครับผมก็ นะทุกท่านนะตอนนี้ก็ถึงโรงเรียนบ้านบ้านหนองโรงเรียนบ้านหนองแวงแฮสวร้อยเอ็ดเขตสามนะครับนี่ป้ายโรงเรียนเนี่ยนี่นี่ป้ายโรงเรียนนี่ ถึงแล้วเด้อ อ่าถึงแล้วแต่ว่าจะมาดูสนามก่อนว่ามันแข่งเขาแข่งอยู่ห้องไหนอย่างไรนะครับ อ่านี่ก็เข้ามาแล้วตอนนี้ สี่โมงห้าสิบห้านาทีนะครับ
ก็
สิบหกนาฬิกา
ลืมกด
โอเคครับเดี๋ยวเขาไปดูก่อนเขาไปดูก่อน
โอ๊ยหูอยู่บอกว่าเอ้ยลืมกดว่ะ โอ้ยหาม
ครูพัดเตรียมกล้องอย่างดีลืมกดถ่ายรูป
ลืมกดถ่ายวิดีโอ
เงือดไหลว่าเงือดไหล
ว่าอยู่ข้างมายังดีนะแต่บอกกดถ่ายกูตายกู
สงสัยสิอึ้งในโรงเรียนอึ้งมาเฮ้ยเจอถึงแล้วเหรอมันว่าโอ้ยเนาะ
เออ เออลืมกดว่ะ
เออ
ข้าง
เอ่อตอนนี้ถึงที่หมายถึงที่พักแล้วนะครับผมก็เป็นบ้านหลังเดี่ยวอย่างดีนะครับนี่ แต่ผมว่าบ้านไหนครับเนี่ย
นอกบ้าน
รู้อยู่แต่ว่ามันอยู่หน้าโรงเรียนบ้านหนองเวียงแหแต่ว่าไม่รู้ว่าเป็นหมู่บ้านชื่อบ้านอะไรนะครับ นี่ก็จะกำลังจะเข้านะครับ ไปในซอยบ้านแต่ไม่รู้อยู่ตรงไหนบ้านนะ เลิกเติบนะ เออคืออะไรเลิกเติบก็ลึกพอสมควรนะครับ
ลูกกูที่นั่น
เห็นไหมทางเข้าดูสิดูทางเข้าบ้านนะ
ที่นั่นเนี่ย พักโต
ทางเข้าบ้าน เนี่ยเข้ามาเป็นสวนกล้วยนะ
บ้าบ้า
โอ้ถึงแล้วครับ อย่าบอกนะว่าไหนถอยออกไป
อืม
อ้าวไปทางตันพี่น้องกำจริงๆนี่แหละครับบ้านพัก หลังนี้นี่หลังนี้
ต้องไป
หลังนี้
คนตัวนี้ออกแล้วก็เอารถเสียบข้าง
ก็ ก็ก็ทำไงต้องต้องหาที่กลับรถนะครับ
นี่นี่นี่
ถึงแล้วนะครับ
มามาขนมาขนตัวนี้เขาไปทางในแล้วก็
นี่ได้บ้านพักแล้วครับนี่บ้านพักหลังนี้ครับอยู่กันไม่มีคนอยู่เราอยู่เลย ได้ที่อยู่เรียบร้อย
อ๋อยังหัว
นี่พอดีมาขอเตาใหญ่บอกภาษาศรีสะเกษ ว่าเต้าใหญ่มีเต้าบอกกับทานนะใหญ่ว่าบุหูเรื่องเลยว่าสัน
ศรีสะเกษต้นยังออกเต้า
ให้ว่างไหนก็ใหญ่ ใหญ่ใหญ่คันคันเป็นผมสิเอาเต้านี่ไปวางไหนภาษาลอยเอ็ดเฮา
ว่าเต่า
เตาเนาะ
เต่าหนึ่งเขา
เตาหนึ่งเขาว่าสันสิได้กินเตา
เขาเว้าสั้นเว้าสั้นๆบ่ได้ออกเต่าก็เจ้า
เออ
เขานี่มาภาพบ่ครับที่ไหน
บ้านรู้แล้วว่า
หมอผมว่าอยากได้เต้าจักอันนะพอได้พอได้
แม่ว่าว่า
ไอ้หลังนี่ป่ะครับ
ย่างหมออยู่สองคืน
แม่ตกใจว่า
อันอันอยู่สองคืนป่ะครับนี่
เอาเตามาถิ่ม
ครับสองคืน
โอ้
พอได้มา
สิไปเอาเตาใส่วะ
นอเสียว่าเตาใส่ไหเนาะว่าซั่นเนาะ
เรียนมาขึ้นนี่ งาน
เสียวเตาอยู่ไส
คุ้มหนึ่งผมกับนี่เศร้าน้ำเศร้าเดี๋ยวนี้ก็
เตาเนาะเตา
น้องพอน้องน้องไง
โรงเรียนกับมันมีพูนนี่ดอกขึ้นนี่มายี่สิบ
อืมนี่ครับเพิ่นมาต้อนรับเฮาอย่างดีครับ
เอามื้อคืนมาแล้วบ่
มายี่สิบผมอยู่น้ำเป่าอยู่
เอ่อทีมงานชาวบ้านผู้ใหญ่บ้านเพิ่นก็มานะครับ
มื้อนี้มา
เน้น
เพิ่นว่า
ตำรวจบ้าน
ปืนกับมีเลนมันนี่
สิมา พวกผมว่า
อืม
รับเอาแค่ห้าสิบคนยามนุ่งพ่อของน้ำกันไหมครับ
นั่นแหละ
เนี่ยนะเพราะว่ากับโรงเรียนกับของน้ำกับอันนี้เนาะ ตอน
ถ้าถ้าถ้า
มาด้วยกันละละ
บ่ได้
ถ้าเพิ่นว่าอุทุมพรเพิ่นว่านะ
บ่ได้บ่ได้อยู่ชุมพร
อุทุมพร
อยู่อุทุมพร
อุทุมพรอุทุมพร
ผมบอกเดี๋ยวซื้อหรอก
อืม
อุทุมพรศรีสะเกษนะค่ะคุณยายอุทุมพรศรีสะเกษ
มีให้บ่ละเตานะเตา มีเต้าให้บ่เต้า
นั่น
อ่าบ่ถามก่อนมีเต้าให้อยู่บ่
บางอย่างบางอย่าง
นี่หาเอา
เต้าหรือเตา
ทานทาน
เตา
เตา ต้องว่าเตาแน่เนาะเออต้องว่าเตา
อือ ออกเตา
โอ้
โอ้ยแม่ใหญ่นั่นมาเว้าน้ำดีว่าซั่นแล้วว่า
ปากอยู่
แม่อันผมไปอันบอก
ฮะ
เอาอันนี้
แล้วว่าแล้วเอาเต้าเอาเต้าแล้วว่าสิไปเอาเตาใส่บัวมาให้
แต่
นอโอ้
อันนี้แล้วว่า
ออกอยู่จังหน่อยว่าไงมัน
ยนอ
ว่าเต่าเออเต่านะ
สิเสียบ
จังหวะ
บ่ว่า
เสียบหัวเขาอยู่
ว่าทานแม่จังคือออกเต่า
เออ
โอ้ย ตรงนี้ได้แล้วได้แล้ว
ไอ้คุณยายแล้วเจอ
คันว่า คันว่าว่าทานนี่
คุณยายแล้วเจอภาษาศรีสะเกษครับ
คันว่าว่าทานนี่แม่บ่คือออกเด้อจ้ะ
บอกว่ายายหาเต้าให้แน่เต้ากับทาน ยายงงเลยครับ
ว่าทานนี่ก็เลย
ยายว่าสิหาเต้าให้
พอนะกันหาเตาแล้วหน่อยก็ตกใจแล้วหน่อย
เอาบอกไหมมึงเอาเต้าในว่าในเต้า
กินเต่า เต่าเต่า
เอาเตา
โอ้ โอเค
เต่าหนึ่งเขา
โอเค หมายเรียบร้อยครับผม
มัน
เนี่ยแต่เซ้งแม่นไปเบิดทุกคนอยู่บ่ครับ
นี่ครับมากับทีมงาน
ผมว่าเขาเราบอก
กว้างอีหลีนะครับ
มองนอน
กว้างอีหลีกับ
มันคู่กันหรอครับ
ก็มีแต่แม่กับ
ก็อยากมอง
กับทีมงานของงานนะครับ
สาวลูกชายกับ
อันนี้ก็สบาย
วันนี้โค้ชแมนครับนี่โค้ชแมน ส่วนผมเป็นลูกทีมครับผม
เป็นเพื่อนเพื่อนว่าง
บ่ว่างแล้วก็มีเพิ่นนี่ก็มี
ว้านี่เขาจะกี่
นี่ครับผู้ใหญ่บ้านเป็นกับมาต้อนรับเขาอย่างนี้ครับพี่น้องเออโอ้ยอบอุ่นครับพี่น้องร้อยเอ็ด
สบาย
พี่น้องศรีสะเกษมาย่ำ
กูมาอะไรล่ะ
พี่น้องศรีสะเกษมาย่ำพี่น้องร้อยเอ็ดเท่านั้น
อันนี้มา มีหามายานมีแล้ว
ครับ ไปกะมาต้อนรับเฮาครับนะเขาสู่บ้านนะครับ
พออยู่กันบ่กันบ่นั่งกับก็ยังขยายไปพุ่นก็ได้
พออยู่อยู่ครับไม่ยากหรอกครับซ้ำนี่ก็สุดยอดแล้วครับ ซ้ำนี่ก็ดี
นี่ละครับนี่ละ
อืมนี่ครับเป็นมาถามสารสุขดีครับว่าอยู่จังไหนกันแน่นะครับ
ปีกไก่กินเขาบ่เอื้อย
น้ำเนี่ยนั่งเงินผมก็ได้พุ่น ห้องน้ำนี้ครับนี่ห้องน้ำนี่
โอ้ย